สวัสดีค่ะ ช่องแก้วใจฤทัยดาวค่ะ สวัสดีบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะค่ะ มื้อนี้แก้วนะคะ มาเล่นทุ่งเนาะ แล้วก็มากับน้องๆ สองสามคนนะคะ ว่าสิพากันมาหาเลาะเบิ่งว่ามีหยังเกิดแหน่เนาะ มีหน่อไม้ มีเห็ด หรือว่ามีบักหอยให้งมบ่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเฮาก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ เฮาต้องหาแนวกินเที่ยงก่อนค่ะ ไป มื้อนี้มีน้องๆ มาสองคน เดี๋ยวแนะนำให้ฮู้จักค่ะ มาเลย
สวัสดีค่ะ
น้องแตงค่ะ อีกผู้หนึ่งกำลังดังไฟ ใส่ล่ะ ไปย่างย่าง บรรยากาศนะคะ ข้างสา ข้างคูสา <laughs> อากาศเย็นดีแหละเนาะ น้องเดือนนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องเดือนค่ะ มื้อนี้รับบทเป็นคนดังค่ะ <laughs> บ่ฮู้ว่าจักสิติดหรือบ่ติด ถ้าบ่ติดก็คือสิบ่ได้กินข้าวละมื้อนี้
เฮากำลังดังไฟเนาะนะคะ
อาจจะติดแล้วล่ะ
ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังหึ
มื้อนี้เป็นเมนูไก่อบปิ๊บค่ะ
ไก่อบปี๊บเด้อค่ะ บ่แม่นไก่อบฟางเด้ ไก่อบปี๊บ
แม่น จักสิสุกบ่
มันสิสุกหรือมันสิไหม้
เดี๋ยวจะให้มาซอยลุ้นๆ กัน
หรือว่าสิเป็นไก่มาจากแอฟริกาใต้นะคะ ดำ
เบิ่งแต่ปี๊บแล้วก็น่าจะเหลืองอยู่นะ
แม่นบ่ ผ่านอันนี้มาหลายบ่
ทั้งเขาขี้มีนนำนะ
อุปกรณ์เฮาก็มีปี๊บเนาะค่ะ มีปี๊บ มีไก่ตัวหนึ่ง มีขวดไว้เสียบไก่ เฮาก็ใส่ขวดที่เฮาหาได้ง่ายๆ นี่นะคะ
พอสิติดแล้วล่ะ
ขวด
เดี๋ยวจะให้มาเบิ่ง
เครื่องดื่มขวดหยังสิก็ได้ค่ะ ทางนั้นกำลังยำบักหุ่งเนาะ
คนละยำ คนละยำบ่
อันนั้นคนละยำบ่ ไก่บ้านหรือไก่นา
ไก่หยังบุ
หรือไก่พระราชวัง
ไก่เหลือง ไก่บ้าน
ไก่อีหยังคือเหลืองแท้
มันเหลือง มันเหลืองมาแต่เกิด
คนอีหยังคือดำแท้
เอา
เอื้อยน้องได้นี่ น้องได้นี่ ถ่ายอยู่
คนดำ คนดำสีบ่ตกเขาว่า
บ่เป็นหยัง มีคนติดอยู่ดอก
ใส่กระเทียม
โอ้โห
ใส่ขิงใส่ข่า
เพื่อเอามาหกขีดนี่
โอ้ยถ้าดูตกลงใจเดี๋ยววะ
พอดีเราก็ไปงุ่มปลางุ่มไป
โอ้ มันมือละล่ะ
พอดีเราเก็บมาบุ้งไปแล้ว
แบบว่า แบบประมาณว่าตกลงไปก็ทำเนียนไปเก็บผักบุ้งซื่อ
เดี๋ยวลงไปยังไงเก็บมาบุ้ง มันไม่ได้ว่ามันตกดิ
ดีนะ
บัดเอาเมื่อเขาไปงุ่มบักหอยเนาะ
ไปงงอยู่ใส่ได้ค่ะ
เอากับบัดออกเมื่อเด้มองไอ้ ห้องน้องอันห้องไผ่อันเด้
ไปขึ้นมาแล้วเนาะ
อ๋อ ตอนนี้เราหมักไก่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
กำลังสิเอา ไก่เสียบ เอาขวดเสียบไก่บ่แม่นเอาไก่เสียบขวด
เราต้องใส่น้ำเด้
เอาน้ำใส่น้ำบ่
เออเอาน้ำ
ขวดแก้ว
เอาน้ำใส่น้ำเพื่อหยัง
เพื่อบ่ให้มัน
หวานมัน
แห้งเดี๋ยวขวดมันสิแตก
อ๋อ
คิดว่าเด้ <laughs> สูตรแบบ งมซาวๆเอา
เวิร์กทูเดาเนาะ
แบบหอม ไก่นี้เราบ่ต้องไป เอือบให้มัน ใส่หยังหลายเพราะมันมีความนัวในตัวมันเอง เรียบร้อย เวลาเราก็ ชึบโอ้สุดยอดสุดยอด
เอาว้าว
นี่ก็
ตัวแบบไง เห็นนะ
ตา
ปาด
โอ้ตัวใหญ่แฮง พาด
หอนแบบหอน
สิฟังอยู่บ่เนาะ สิจุ่มน้ำร้อนกันโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย แต่ว่า อันหมอกับไฟจูกันเนี่ย <laughs> ปกติเราต้องใส่เหล็กปิ้งถ้าเบิ่งเด้อลืมเหล็กปิ้ง มันสิเป็นจังไดมันสิสุกบ่พริกอีกสูตรหนึ่ง
อืมเอาปลานี่ก็
เอาปีบงุ่มแล้วบาดนี้
เอาปีบงุ่มบ่
ปีบงุ่มเอาผู้หนึงมันถางุ่มปีบเดี๋ยวสิจับโตไก่
เข้าตู้เข้าตู้คือสิเข้าตู้เนาะบ้านเนาะโอ้สงสัยอินกับกระแสเศรษฐกิจแฮงเข้าตู้แล้ว <laughs> เข้าสู่ขั้นตอนเนาะค่ะ
เขาไปแห้งหมูกับแห้งไก่กับแห้งเอางุ่มงุ่มมานี่
อืม เข้าสู่ขั้นตอน งม
เด้อ
งมปี๊บ
โอ้ยเนาะ เนาะโอเคโอเคคือว่ามันเดี๋ยวอบอยู่มีขาข้างหนึ่งเขาบ่ได้
ฮะ
จับมันเถอะ
<laughs> เออแต่ว่า อาจจะบ่เป็นหยังดอก
อ่ะก็ถือว่า
โอเครอติดตามดูจะสุกไหมคะ
ถ้าลุ้นกันประมาณจัก
โอ้
ครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันใหม่ กำลังพากัน ถาไก่สุกเนาะค่ะ นอนเฝ้าเตาบ่นี่
แม่นค่ะเป็นคนเฝ้าเตา
หิวแล้วบ่
บ่หิวดอกทองห้องซื่อๆ <laughs> โอ้ยจะเป็นไทย
ลุ้นบ่
รุ่นละเนาะจักสิเป็นจังใด
ลุ้นว่าสิแซ่บหรือลุ้นว่าสิสุก
รุ่นว่าสิสุกบ่
บ่สุก อ๋อเรื่องแซ่บแซ่บอยู่แล้วแม่นบ่
<laughs> ว่าแสบก็ว่าแสบเอา
อ่ะรอลุ้นนำกันค่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันสิว่าเปิดมากเป็นแอฟริกาใต้เลยบ่
ใหม่แล้วพี่น้องตายแล้วตายแล้วบ่แม่นเดี๋ยวแก้วที่เปิด
บ่
เออเดี๋ยวจะสิจับไก่ เปิดเลย เปิดเลย
เอาล่ะ เปิดได้นี่
เออ เดี๋ยวเปิดแล้วเราค่อยแบบว่าอันห้องโกไก่นำตอนนี้
ไอ้ละไก่เอ๋ยว่าเห็นหอนไก่
เออเปิดขึ้นเปิดขึ้น
เดี๋ยวอยู่
เปิดเดินจับไก่ไปแล้ว
ถ่ายดิ เดี๋ยวถ่ายไหมถ่ายไหม ลืมไปเถอะอุ้ย่แบบ
บ สิเป็นหยัง
งาม
มันกะอันนี้อยู่
บ่
เออได้อยู่
แบบงามแบบ
เริ่มแล้ววะเอาไปก่อน
ว้าว
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะสุกสุกแนวนี้
ได้กินอยู่ สุกี้ปะเนี่ยนี่
สุกแล้วเนาะ
เออได้กินอยู่ไปโป้งค่ะ
อ่า
เอาถาดปะ
เอาทานเท่าว่าบานนี้ บอกว่าทานกูไก่ก็ได้อ่ะหนึ่งสอง เลิศ <laughs> แต่ว่าเมืองสภาพหมอนะคะ มันมีแต่น้ำมันได้อยู่นี่นะ
บ่
เออมันบ่แม่นน้ำเด้แต่ว่าเสียงมันดังแฮง
เอาไก่ใส่
ถอดก่อน
พอได้อยู่บ่ล่ะ
ตามสไตล์ตาม
อันนี้
บ้านๆเฮาแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
เฮากินอยู่ทงหน้าเว้ย ธรรมดาล่ะ นี่จะไหนวะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยน้ำมันไม่มีน้ำเอาหยัง
หอน
มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าหนังบ่ใหม่แต่ว่าก็สุกดีอยู่นะ
ว้าว
ได้อยู่
เอาซ้ำนี่แหละ ว้าว เป็นจังใดหอมหอมอันเฮ็ดอยู่หน้าหอมหอดพุ่นอะตีนบ้านพุ่น ไปไปฮะ มามาค่ะทุกคน แซ่บค่ะแซ่บ
อ่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันนะคะเด้อ เดี๋ยว
ไก่อบปีบแบบชุลมุนค่ะ
ให้แน่ยังได้กิน
สุดชุลมุน อื้อหือ
หลากหลาย
น้ำมันไก่แบบไร
ค่ะก็ไก่ย่างหาดาวคนนี้แหละเนาะ
อืม
หอมหัวจิงไข่กับหอมหอมตะไคร้ไหม
ถ้าอยุ่มบ่หยาบปานใด
นะ
บ่หยาบปานใด
อืม ถ้าอบโดนกว่านี้เนื้อก็สิแหมกว่านี้อยู่
สดน้ำพร้อมค่ะ อืม หอม แต่บ่ค่อยนัวเนาะบ่ได้ใส่เกลือบ่
อืม กินกับตำบักหุ่งเด้พอดี
บ่ แต่มันคงต้องใส่มืออยู่นี่แซ่บ คนปาดบ่ทันหมู่เด้อ
<laughs> คนปาดบ่ได้กินคนกินบ่ได้ปาด <laughs> เอาตูดมันอยู่บ่
เฮ้อ
ดากไก่เนาะแหม
อืม
เอาบ่กิน
หลายๆคนมักเลย
ใหญ่มากกว่า
บ่มักดาก
แดดกำลังสิไล
มักไตมันจังมึน
นี่เปล่าอะไรเรื่องอะไรกับไปแล้ว
ตั้งแต่น้อยๆผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่าไปกินไตไก่
มันสิมึน
นี่เด้อมันสิมึน
หยาบ
อืม
นิสัยบ่ดีมันก็ไปกินไตไก่เลยว่ะ
เพราะว่าตับมันสีแดงสีดำ
อืม
ต้องใช้กินหลาย <laughs> กิน
แต่หน่อยกินใหญ่ไปอันใหญ่กินมาเพราะว่ามันสีแดงสีดำด้วยบ่กิน
บ่
กินคือเก่า
แนวแซ่บเพิ่นแพงกว่าแต่กินเพิ่นเพิ่นตัวเฮา
อืม
คือมัน
อืม ด้วยกับตำบักหุ่ง สุดยอด
เจ้าปลาเสเดือนมากิน
เออ อิ่มทิพย์ ดากมัน หอมดัก
มันดักบ่
ปิดบ่
เอามาอันคุยกัน อะไรไม่ได้คุย
นะคุยคำบักใหญ่บาดนี่ผู้สาวอิหยังมากินคำใหญ่นะ
จังสวง อื้อหือ
เป็นจังไดคะ แซ่บบ่
แบบว่ามันแบบ
เต็มปาก
สุดยอดสุดยอด
สาวเดชอุดม บุญบ่สมอายคอนหล่อเหลาหน้าตาบ่งามจังเขา เว้ากะบ่หวานคือน้ำเพิงป่า เลี้ยงควายดำควายดอนนอนนาเฝ้าไก่ไผสิหัวซา ย่านบ่าวว่าเรือนมาตัวน้องลา ให้เสียน้ำตา
ค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ
แล้วไปลอยลม
เราก็กำลังสิพากันย่างกลับบ้านแล้วค่ะ เมือเรือนแล้ว ทางก็จากนาเมือเรือนน่ะค่ะก็บ่ไกลแรงค่ะ ส่ำย่างเที่ยวโรงเรียนนี่แหละเนาะ ประมาณ2 โล 2 กิโลนะคะ บรรยากาศยามแลงค่ะ
ย่านบ่าววารินมาตัวอยู่พินสาวเดชอุด
จังได้ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแก้วใจหรือไทยดาวให้เด้อค่ะ
ม ให้หลงลมจนน้ำตาร่วง เก
ชอบกดิไลค์ด้วยนะคะ
ดมาเป็นชาว
กด Subscribe ให้ด้วย
อยู่พินหน้าตาบ่ใส
พ้อกันใหม่ EP หน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เมื่อตะวันเริ่มแด
สวัสดีค่ะหน่อยเร็วข้างหน้า
ง นั่งริมแก่งให้ลำดมลมใจ
ไปเฮา ย่าง
มองน้ำยามเอื่อย